สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับผมวันนี้เราจะมาคุยแล้วก็มาตอบคำถามของคำถามใต้คลิปใน YouTube นะครับว่า มีการใช้เครื่องเชื่อมนะครับผมแล้วก็ขณะที่ทำการเปลี่ยนลวดหรือทำการเชื่อมอยู่นะครับมีความรู้สึกว่าเหมือนกระแสไฟฟ้าดูดนะครับผมมันไม่ได้ดูดแบบอันตรายมากนะครับผมแต่ว่าดูดพอที่จะรู้สึกได้นะครับผม ก็เลยมาคุยกันว่าจริงๆแล้วกระบวนการเชื่อมนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้กระแสเนี่ยมันดูดจริงหรือเปล่านะครับผมแล้วก็มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้การดูดมันเยอะมากขึ้นหรือว่าการดูดมันเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะครับผม ในการเชื่อมนะครับแล้วเราทำการใช้มือเปล่าจับอย่างนี้นะครับผมบางทีก็ดูดบางทีก็ไม่ดูดอันนี้ก็ยังเป็นที่สงสัยของหลายๆคนอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะมาตอบว่ามันจะมีอยู่3ข้อนะครับผม3ข้อที่พอนึกได้แล้วก็จะเป็นปัจจัยส่งเสริมนะครับทำมีผลกับการดูดและไม่ดูดของตู้เชื่อม mma นะครับผม เราจะไม่พูดถึงกระบวนการที่ตู้มันทำงานผิดพลาดนะครับผมแล้วก็มีไฟรั่วออกจากตู้ซึ่งอันนั้นนะครับผมก็อาจจะเป็นการดูดจริงๆที่ดูดในระดับ220โวลต์หรือ380โวลต์นะครับผมอันนั้นเป็นการดูดที่เป็นลักษณะของตู้ทำงานผิดพลาด แต่ถ้าเป็นตู้ที่ทำงานปกติในการเชื่อมปกติดูดหรือไม่นะครับผมเราจะมาคุยถึงตรงนี้นะครับปัจจัยข้อที่1ที่ทำให้การดูดนะครับผม ดูดเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายก็คือค่า OCV นะครับผม OCV Open Circuit Voltage นะครับผมหรือภาษาไทยเราก็เรียกว่า ภาวะแรงดันไร้ภาระโหลดนะครับผมหรือง่ายๆก็คือค่า OCV นั่นเองนะครับหรือจะคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าค่าที่ กระแสแรงดันมาจ่ออยู่ตรงขั้วบวกกับขั้วลบของหน้าตู้ของ mma และพร้อมที่จะทำงานเวลาที่เราเปิดเครื่องนะครับผมก็คือมันพร้อมทำงานแต่มันยังไม่ทำงานนะครับผมก็คือไร้การโหลดนั่นเองแต่ว่ามันจ่อมาละแรงดันจ่อที่ขั้วบวกกับลบเนี่ยถ้าเกิดเราเอามิเตอร์ ที่วัดโวลต์ได้ที่เป็น DC นะครับผมมาจ่อที่ขั้วบวกขั้วลบอันนั้นเราจะได้ค่าโวลต์ค่าหนึ่งนะครับค่าตัวนั้นก็คือค่า OCV นั่นเองก็คือ แรงดันพร้อมที่จะทำงานตัวนี้ OCV มีความสำคัญยังไงนะครับผม OCV นะครับผมมีความสำคัญตรงที่ว่า ถ้า OCV สูงนะครับผมสูงก็คือมีแรงดันมาจ่อหน้าขั้วบวกขั้วลบเนี่ยจ่ออยู่ละสูงสูงระดับไหนปกติ OCV จะอยู่ที่ประมาณ 30 ไปจนถึง 8-90 ก็มีนะครับบางตู้บางรุ่นนะครับผม ถ้าตู้นั้นมีค่า OCV ที่สูงแสดงว่ามันมีแรงดันเนี่ยที่รอพร้อมจะทำงานเนี่ยสูงไปด้วยและก็เวลาเกิดการอาร์คนะครับผมมันก็จะเกิดการอาร์คที่ง่ายนะครับผมเพราะแรงดันมาจ่ออยู่แล้ว ถ้าเทียบกันระหว่างแรงดันค่า OCV ที่ 36 โวลต์กับค่า OCV ที่ 80 โวลต์แล้วก็เริ่มต้นอาร์คพร้อมกันเงี้ยค่าแรงดัน OCV ที่ 36 โวลต์มันก็ มีการอาร์คเกิดขึ้นได้ง่ายกว่านะครับผมพอเกิดการอาร์คแรงดันมันก็จะตกนะครับผมอันนั้นก็คือเป็นปกติของระบบไฟฟ้านะครับพอกระแสมันขึ้นแรงดันก็จะตกนะครับดังนั้น OCV สูงทำให้การเชื่อมทำได้ง่ายแต่ ในทางกลับกันก็จะเป็นอันตรายกับผู้ใช้งานได้เหมือนกันถ้ามันสูงจนเกินไปนะครับผมระดับ8จริงๆระดับ 40 โวลต์ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันจี๊ดๆดูดๆอะไรเงี้ยครับถ้าระดับ 80 90 โวลต์เผลอๆปุ๊บแตะนิดนึงเรารู้สึกว่ามันดูดเลยนะครับผม ดังนั้นแต่ถ้า OCV มันต่ำเกินไปนะครับเวลาเราเริ่มต้นเชื่อมมันก็จะเริ่มต้นได้ยากนะครับผมอันนี้คือปัจจัยข้อที่1คือค่า OCV Open Circuit Voltage หรือภาระแรงดันไร้โหลดนะครับผมหรือภาวะแรงดันที่มาออยู่หน้าตู้แล้วนะครับเรามิเตอร์วัดปุ๊บเราก็จะได้ค่าโวลต์ค่าหนึ่งนะครับผม ต่อไปปัจจัยข้อที่2นะครับที่จะทำให้ดูดหรือไม่ดูดดูดง่ายดูดยากนะครับก็คือ กระแส AC หรือกระแส DC นะครับผมจริงๆแล้วเราจะมาเทียบกันแบบนี้มันก็ไม่ถูกสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะ AC กับ DC เนี่ยมันจะมีปัจจัยด้านกระแสเข้ามาอีกนะครับผม AC กับ DC ถ้า สมมติว่า30 โวลต์เท่ากันเนี่ย AC ก็อาจจะไม่รู้สึก DC ก็อาจจะไม่รู้สึกนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า30 โวลต์เท่ากันแต่กระแสนะครับผมกระแสเนี่ยสัก200 แอมป์อย่างเงี้ย บางที30 โวลต์เนี่ยพอจับไปปุ๊บก็อาจจะทำให้อันตรายเกิดแก่ชีวิตได้นะครับผมอันนั้นก็คือความอันตรายมันดังนั้นจริงๆคำว่า AC กับ DC เนี่ย มันอาจจะวัดกันไม่ได้ซะทีเดียวนะครับผมมันต้องดู ประกอบด้วยว่า กระแสเท่าไหร่ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามองภาพไม่ออกนะครับผมก็ให้มองไปตรงส่วนของถ้าเกิดว่าตู้อินเวอร์เตอร์นะครับตู้อินเวอร์เตอร์ของเราเป็นตู้ DC เนาะ ค่า OCV สัก40โอเคถ้าเราแตะปุ๊บอาจจะไม่รู้สึกอะไรเพราะว่ามัน40โวลต์เองนะครับหรืออาจจะจี๊ดจี๊ดที่มือนิดเดียวนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น40โวลต์ แต่เราปรับปุ่มหน้าตู้ไปที่200แอมป์อย่างเงี้ย ก็อาจจะมีอันตรายกับเราได้เพราะว่ากระแสนะครับกระแสมันสูงแต่ถ้าเกิดว่า30 โวลต์แต่เราปรับไปที่ 20 แอมป์อย่างเงี้ยเราแตะเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้นะครับผมอันนี้คือข้อแตกต่างนั่นคือว่า AC กับ DC คำถามคือ ถ้ามองแค่ปัจจัยเดียวเนี่ยมันอาจจะตอบได้ยากว่าอันไหนมันอันตรายกว่ากันนะครับผมก็ถ้าใคร มีความรู้ในเชิงลึกก็ช่วยมาตอบคอมเมนต์หน่อยนะครับเราก็จะได้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นๆเนาะแต่ถ้าเกิด AC กับ DC มีกระแสเข้ามาเกี่ยวด้วยเนี่ยกระแสที่สูงกว่าก็จะทำอันตรายมากกว่านะครับผมดังนั้นเราทำการเชื่อมนะครับผมตู้ DC ปรับกระแสไฟไปที่ 100 อาจจะรู้สึกว่ามันดูดมากกว่าที่เราปรับกระแสไฟหน้าตู้ไปที่ 60 ก็ได้นะครับผมอันนี้คือปัจจัยที่2นะครับผมปัจจัยแรกคือ OCV ปัจจัยที่2ก็คือ AC หรือ DC แล้วก็กระแสนะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนปัจจัยที่3ก็คือ ฉนวนนะครับผมฉนวนที่อยู่ในตัวเราก็คือผิวหนังเรานั่นเองนะครับผิวหนังของเราเป็นฉนวน ในระดับหนึ่งนะครับผมในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามือเราแห้งนะครับผม แล้ว เราจับอย่างนี้มันไม่ดูดนะครับเราจับอย่างนี้มันไม่ดูดแต่เมื่อไหร่ถ้าเหงื่อเราเริ่มออกมีหยดน้ำในมือมีเหงื่อออกมาตามมือเนี่ยครับผมจับอีกทีปุ๊บ หรือฝนตกไปปล่อยทำงานกลางฝนเนี่ยจับแค่เปลี่ยนลวดเชื่อมเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันดูด อันนั้นแสดงว่า ฉนวนของเราอะครับผมมันมีค่าความต้านทานที่น้อยลงน้อยลงจนทำให้กระแสมันวิ่งผ่านตัวเราได้นะครับผม ก็ลองพิจารณาตัวเองดูนะครับผมว่าเราอยู่ในเกณฑ์ไหน3สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีผลทำให้ดูดไม่ดูดดูดมากดูดน้อยดูดรู้สึกหรือไม่รู้สึกและเป็นอันตรายหรือไม่เป็นอันตรายกับผู้ใช้ทั้งนั้นนะครับผมปัจจัยแรกก็คือค่า OCV ค่า OCV ที่สูงก็จะมีโอกาสดูดได้เยอะกว่าค่า OCV ที่ต่ำนะครับกรณีที่2ก็คือ AC หรือ DC นะครับผม AC หรือ DC ก็ต้องไปมองอีกตัวคือกระแสที่ต่ำกว่าก็จะมีความอันตรายน้อยกว่า AC DC ถ้ากระแสต่ำอาจจะไม่ดูดแต่พอสูงขึ้นไปก็จะเริ่มดูดให้รู้สึกหรือถ้าเกิดปรับเต็มแม็กก็อาจจะอันตรายได้นะครับผมปัจจัยที่3ก็คือฉนวนในตัวเราฉนวนในตัวเราก็คือ ผิวหนังของเราเปียกชื้นหรือไม่มันแห้งหรือเปล่านะครับบางทีทำงานกลางฝนตอนแรกจับแล้วไม่ดูดตอนหลังมาปุ๊บพอเหงื่อเริ่มออกฝนเริ่มตกเงี้ยครับผมพอเราจับ ปุ๊บมันดูดแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังแล้วก็อาจจะเป็นคำตอบในคำถามที่ถามใน YouTube นะครับลองไล่ปัจจัยดูนะครับผมว่า แต่ปัจจัย 3 อย่างเนี้ยเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นได้นะครับแต่ไม่ใช่เป็นลักษณะของตู้ทำงานผิดพลาดนะครับผมต้องเช็คดูดีๆเช็คดูดีๆว่าตู้เราไม่มีไฟรั่วไฟเกินนะเอาไขควงวัดไฟแต่ดูต้องไม่มีหลอดไฟสีแดงขึ้นการเชื่อมก็ยังเป็นปกติแต่มันมีการดูดเป็นบางครั้งอะไรเงี้ยเราก็ดูปัจจัย3ปัจจัยนี้ ลองทบทวนดูนะครับผม ก็หวังว่าจะได้คำตอบกันในบางส่วนนะครับผมและอันที่2ก็คือ อันที่2คือถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ทางด้านไฟฟ้าเนาะก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับเราก็มาลองมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผมความรู้จะได้ไปอย่างกว้างไกลเนาะ โอเควันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ